น้าเบียร์88สวัสดีครับวันนี้ปลายางเราหางมันขาดนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาสอนวิธีเปลี่ยนให้นะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่แล้วอยากลองเล่นพวกงานเท็กซัสอะไรแบบเนี้ยนะแล้วเปลี่ยนไม่เป็นนะครับ แกะตัวเก่าออกได้เลยนะครับ จะเก็บไว้ก็ได้เก็บไว้ต่อมันมีกาวนะกาวต่อปลายางด้วยนะครับ หรือจะทิ้งไปก็ได้นะครับนะ เพราะว่ามันปลายางราคาไม่ได้แพงนะครับ อย่าโฟกัสเล็บนะเล็บไม่ดี เดี๋ยวถอดตัวเก่าก่อน โอเคนะครับถอดออกแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมอ่ะตัวใหม่มาในซองเรามีให้3ตัวนะ spare เราก็จัดไปเลยครับ สีชมพูแล้วกัน สวย โอเคไหมในซองเรามีให้ทั้ง3ตัวนะ วิธีเกี่ยวนะครับดูเลยนะครับ ด้านล่างด้านบนเห็นไหมเห็นด้านล่างด้านบนไหมครับนี่นะเนี่ยหางต้องคว่ำลงเป็นด้านล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเบ็ดนะครับ แทงเข้าไปตรงนี้ เล็งที่มันด้านล่างก่อนคว่ำมันลงมาก่อนนะเห็นท้องนี่ใช่ไหม นะครับ เห็นท้องตรงนี้นะคว่ำมันลงมาก่อนนะ มันจะมีท้องอยู่แบบนี้นะ คว่ำมันลงมาแล้วเบ็ดเกี่ยวเข้าไป แบบนี้นะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าต้องเกี่ยวมาโผล่ที่ตรงไหนก็ให้เอาตัวนี้มาวัดนะครับทาบดูนะ แบบนี้นะครับ ทาบดูแบบนี้นะให้ปากมันออกมาประมาณนี้นะครับ อย่างนี้เลย หรือจะใส่มาพอดีก็ได้ชนนิดนึงนะฮะแทงเข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆปั๊บให้มันทะลุออกมาปุ๊บแบบนี้ ดันให้สุดเลย ปั๊บดันสุดแล้วก็บิดขึ้นมาแบบนี้นะครับ ทีนี้เบ็ดมันจะทาบอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวเบ็ดมันก็จะทาบอยู่แบบนี้นะเราก็มาดูข้อเลยครับเห็นไหมโค้งของเบ็ดเนี่ยอยู่ที่ข้อไหนนะครับ โค้งเบ็ดอยู่ที่ข้อไหนข้อนี้นะครับใช่ไหมเราก็จัดเลยครับ เสียบให้ตรงข้อ นะ ข้อนี้ จะแทงข้างแทงกลางก็ได้ครับ ไม่มีผลนะฮะ แทงได้หมดนะครับ แทงขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะแทงให้มันทะลุออกมาแบบนี้เลยก็ได้นะครับ แทงให้มันทะลุแบบนี้เลยก็ได้ เพราะว่าด้านหลังพวกนี้เห็นไหมมันมีร่องให้สำหรับซ่อน เนี่ยครับมันมีร่องให้สำหรับซ่อนตัวเบ็ดอยู่แล้วหรือแทงไม่ทะลุก็ได้ครับ แล้วก็เราก็จะได้แบบนี้มา พร้อมใช้งานแล้วครับ แบบนี้เลย นะฮะง่ายๆเลยนะครับ นะอันนี้ก็เป็นชุดมัดให้เรียบร้อยเลยครับ พร้อมตกเลย ตะกั่วก็ 3.5 กรัมแบบนี้นะครับ 3.5 กรัม ใช้งานง่ายครับผม ตีแล้วก็วัดปลารอได้เลยนะจ๊ะ ขอบคุณครับผม